เฮ้ยปีนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษมากสำหรับ Profender ครับ
ครับผม ปีนี้มีอะไรพิเศษครับ
พวกหนูเลยค่ะ
พิเศษใส่ไข่ใส่ไข่ใส่ไข่ด้วย
อันนี้พิเศษมากเลยครับผม HRV นะครับ บอกเลยว่า ถ้ายังใหญ่ไม่สะใจอยากได้ใหญ่กว่านี้เนี่ย ใส่ได้ถึงที่10 นิ้วกันเลย ขอเจ๊หน่อยเจ๊ครับ ถ้านี่หมดแล้วนะครับ ขอ Taycan GT 1คันฮะ จะไม่ขออะไรอีกแล้ว รถที่พี่ดีมจะพามาดูเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นรถในฝันของพี่ดีมอีกคันหนึ่งที่แคล้วคลาดกันตลอด เห็น CLS 53 แล้วไม่อยากดูอะไรแล้ว
ตัวนี้จะเป็นโมเดลสุดท้ายที่เขาจะทำการผลิตเป็นโมเดล CLS รหัสตัว CLS เนี่ยจะหายไป
ไหนๆก็มาละอ่ะเดี๋ยวขอไปคุยกับพนักงานขายหน่อยฮะ สวัสดีครับเพื่อนนะฮะอยู่กับพี่ดีม Racespec กับ Racespec wheel อยู่กับพี่ดีมกับ Racespec wheel เพื่อนแท้รถนะฮะวันนี้พี่ดีมอยู่ในงาน Motor Expo 2021 ครับผมวันนี้นะฮะพี่ดีมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารับชมบรรยากาศภายในงานว่าภายในงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวขอหลบตรงนี้นิดนึงนะเสียงดังเหลือเกิน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับบูธที่เรียกได้ว่ามีสินค้าที่แบบดีที่สุดในงานบูธหนึ่งเลยก็ว่าได้โอ้โหอวยหน่อยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Profender นะครับใครที่สนใจนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์นะใครที่สนใจสินค้า Profender ก็แวะมาที่ Racespec ได้ไม่ว่าจะเป็นนะฮะโช้คกระบะ PPV หรือจะเป็นโช้ครถเก๋งตอนนี้เนี่ย Profender มีสินค้าครอบคลุมทุกงบประมาณเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้พามาชมแบบปกตินะครับเพราะว่าใครๆก็ทำกันจะพามาดูกันว่ารถรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกมาหรือรถรุ่นที่แบบน่าสนใจเนี่ยเขาจะต้องใส่ล้ออะไรขนาดเท่าไหร่ใส่ยางไซส์อะไรมีความแตกต่างกับช่องอื่นแล้วก่อนจะไปรับชมกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ดีมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะฮะโอเคไม่เสียเวลาครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธแรกนะฮะ Profender มีอะไรให้เราจัดกันบ้างแล้วมีสินค้าอะไรดีๆกันบ้างนะฮะโอเคครับมาถึงแล้วเราก็ไปเยี่ยมชมบูธแรกก่อนเลยนะฮะเป็นบูธที่ผมคุ้นเคยแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นลูกค้าที่ร้านเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ ไม่คุยกับคุณละ
ทำไมไม่คุยผม
เบื่อแล้วเบื่อหน้าคุณละสวัสดีครับสวัสดีครับเราอยู่ที่บูธ Profender ครับผมขออยู่กับของสวยๆงามๆก่อนดีกว่านะครับวันนี้เราก็อยู่กับบูธ Profender นะครับล้อเล่นล้อเล่นเข้ามาเข้ามา
มางอนละงอนละงอนละ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
ตรงไหนดี
โอเค
ตรงไหนดีน้องๆน้องจับ
เราอยู่กันที่บูธ Profender นะครับบูธ Profender ก็จะอยู่ทางประตู4เนาะพี่ชัยเนาะ
อุ่นดีอุ่นดีอบอุ่น ใช่เดินเข้ามาเจอเลย
ประตู3
เดินเข้ามาเจอเลย
นะครับก็จะมีแบบน้องๆพริตตี้น่ารักน่ารักยืนคอยให้คำแนะนำแล้วก็ยืน ให้เป็นแบบ กระชุ่มกระชวยอ่ะผมจะเดินเข้ามาแล้วเจอคนนี้อ่ะคิดดูแล้วกันนะ
โอ้ย
ใครเห็นก็อยากจะเดินหนี
โอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยปีนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษมากสำหรับ Profender ครับ
ครับผม ปีนี้มีอะไรพิเศษครับ
พวกหนูเลยค่ะ
พิเศษใส่ไข่ใส่ไข่ใส่ไข่ด้วย
อันนี้พิเศษมากเลยครับผม นะอย่าดูคลิปนี้นะเจ๊ มากนะครับผม ครับ
สายลุยป่าพ่อบ้านสายลุย Raptor ยก3นิ้ว
เนี่ยมันโหดมากเลยเนาะ
อันนี้เป็น3ทางนะขากดมี2ทางปรับแบบสุด peak เลยสำหรับ Raptor ที่ต้องการยก3มาแบบเซตนี้เลยเรียกซีรีส์
อ่าฮะ อ่าฮะ
3.0 จัดเขาเรียกอะไรไว้จัดทรง
อันนี้มันมีดีกว่าติดรถมายังไง
แน่นอนการปรับที่เหนือชั้นกว่าแข็งแรงดูดี
อ่าฮะ
และที่สำคัญ
อือฮึ
feel ดีมาก
อ่ะพี่ชัยพาไปดูตัวอย่างหน่อยไปเพื่อน
ไปเรา warp มาตรงรถเลยนะฮะ
ขอคำหยาบหน่อยนะครับเชฟ อันนี้ยก3แล้วใช่ไหม
ยก 3ยก3ยังใหญ่มากก็ดู
อันนี้เขาจะไปลุยที่ไหนครับเนี่ย
ขังไว้คุยไม่ลุยก็ได้
โอ้โห อ๋อ
สโลแกนแล้วมันมีอีก
ไปดูตัวต่อไป
กิ่ง
ทำไมมันหน้าตาไม่เหมือนโช้คที่ผมขายอยู่อะพี่ อันนี้ไม่ใช่เหล็กใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ แบลูครับอลูมิเนียมด้วยความเร่าร้อนของคนที่ถามมาเยอะว่าอยากได้กระบอกอลูสนองตัณหา
สุดยอด สน อง
ของผู้ซื้อของผู้ใช้
เรียกได้ว่าแบบ Profender เนี่ยทำอะไรที่แบบเหนือชั้นออกมาตลอดเลยนะครับแล้วก็
ครับผมเดี๋ยวพาชม accessory หน่อยพวก stay bar link นะครับสำหรับพวกกระบะ 2PV นะครับที่กำลังจะออกนะฮะ
อ่าฮะ ครับ อันนี้พวกแหนบ
แหนบที่เราอันนี้หัวก็ลองบนสำหรับพวกออฟโรดนะฮะลองบนหนุนไว้หนุนโช้คไว้ยกนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็
เรียกได้ว่าอุปกรณ์ช่วงล่างเนี่ย
เยอะนะฮะพวกขาต่อ
Profender เนี่ย ออกมาเนี่ยหลากหลายมากๆนะเพื่อนๆโอเค
แล้วก็ ก้อนยกปรับองศา นี่ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวขอไปดูพริตตี้บูธอื่นกันนะพี่นะ
เอาให้ดีนะ
ห
เอาให้ดีนะ
มดหน้าที่ของพี่แล้วบ๊ายบาย
เอาให้ดีนะ เอาสวัสดีครับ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 
สวัสดี ไปเดี๋ยวไปบูธอื่นนะเพื่อนในสภาวะโควิด -19 ยังระบาดอยู่นะครับมาตรการของทาง Motor Expo เนี่ยก็ทุกคนต้องฉีดวัคซีนเสร็จ2 เข็มขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แมสต้องใส่ตลอดเวลานะครับปีนี้เนี่ยนะฮะจะไม่มีการเปิดแมสพริตตี้ก็ต้องนี่ละใส่แบบแมสแบบนี้นะฮะใครอยากจะรู้ว่าคนไหนน่ารักคนไหนสวยก็นะ <laughs> ดูจากสายตาเอาแล้วกันนะฮะเขาว่าสายตาหลอกกันไม่ได้ฮะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่บูธแรกก็คือบูธ BMW นะครับ พี่ดีจะพามาชมว่า คันไหนที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับดูนู่นเลยครับไฮไลท์ของบูธ BMW ก็จะเป็นนี่เลยครับที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะฮะชื่อรุ่นว่า iX นะครับซึ่งตัวนี้ได้ข่าวว่า 500 กว่าแรงม้าล้อติดมาเป็นขนาด 22 นะครับซึ่งนะฮะด้วยพิกัดไซส์เนี่ยนะฮะเปลี่ยนแต่ล้ออย่างเดียวยางไม่ต้องเปลี่ยนยางที่ติดรถคลาสนี้ออกมามันต้องเป็นยางคุณภาพระดับท็อปเท่านั้นที่จะติดรถ step นี้ออกมาได้พวกรถไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยแบบอย่างน้อยต้องมี 400 กว่าม้าขึ้นไปอ่ะคันนี้ 500 ม้าเป็น SUV ที่แบบทรงพลังมากๆสมรรถนะระดับ 500 กว่าม้าซึ่งเป็น SUV ที่ผมบอกเลยว่าแรงม้าเยอะมากอ่ะเรามาดู SUV คันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดเป็น iX3 นะครับคือรถ step เนี้ยเปลี่ยนแต่ล้ออย่างเดียวเพื่อนสวยนะครับแล้วก็ BSI จริงๆก็ไม่หลุดนะฮะ คันต่อไปเรามาดูเอาใจวัยรุ่นกันบ้างสำหรับ M4 หรือ M4 Competition Coupe บอกเลยว่าคันจริงเนี่ยมันสวยกว่าในรูปเยอะเลยนะฮะ M4 Competition แทบซื้อมาก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ โอ้โห ขับสวยๆอย่างเดียว 19 นิ้วที่ล้อหน้าแล้วก็ 20 นิ้วที่ล้อหลัง รถ High Performance ทุกวันนี้นะฮะ หน้าหลังเนี่ย ส่วนมากจะใช้เป็นคนละไซส์กัน ลักษณะของล้อ M Performance ก็จะเป็นทรงนี้ฮะ แนวๆนี้เลยนะก้านแบบทับๆซับซ้อนกันหน่อยนะครับ สีเขียวนี่แบบโดดเด่นโดนใจมากๆ เราไม่มีปัญญาซื้อ M4 เราก็เอา G20 เราไปทำสีนี้ก็ได้นะเตอร์นะ จะดีเหรอเฮีย เออสวยว่ะ รุ่นอื่นก็จะมีครับพวกนี้ฮะ นี่เลย รถที่แบบ เขาเรียกว่ารถที่มันไม่ใช่เนื้อคู่ผมนะฮะ M340i สำหรับบูธ BMW ก็จะประมาณนี้ครับจริงๆก็มีรถหลาย ๆ รุ่นที่มีความน่าสนใจครับ โอเค เดี๋ยวไปดูบูธอื่นกันต่อฮะ ไปฮะ มาที่ไฮไลท์อีกหนึ่งบูธครับเพื่อนนั่นคือบูธ Honda ครับนะซึ่งวันนี้เขาก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่กันด้วยนะครับนั่นก็คือ HRV นะครับ ซึ่ง HRV ตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะครับสำหรับใครที่จะออก HRV มาเนี่ยนะฮะล้อติดมาเป็นขนาด 18 นิ้ว 225 48 บอกเลยว่า ถ้ายังใหญ่ไม่สะใจอยากได้ใหญ่กว่านี้เนี่ย ใส่ได้ถึง 20 นิ้วกันเลย HRV แต่ก่อนเนี่ยไซส์เนี่ยมันจะอยู่ในพิกัดประมาณแบบพวก Civic แต่ตัวนี้เนี่ยนะ <laughs> ติดรถมาเนี่ยก็ใหญ่กว่าพิกัด Civic ไปแล้ว ไซส์ยางเนี่ยใหญ่กว่า Accord ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคือล้อ 20 ใส่ได้สบายๆนะครับ ใส่ได้สบายๆเลยล้อติดรถมาน่ะ สวยนะ แต่ว่า ล้อแต่งสวยกว่าใช่ไหมเตอร์ แน่นอน โอเค ส่วนโช้คเนี่ยต้องรออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ส่วนรถรุ่นอื่นๆเนี่ยนะฮะสาวก Honda รู้กันอยู่แล้วนะฮะ Racespec เนี่ยน่าจะเป็นแบบลูกค้าหลักของเราที่แบบเข้ามาแต่งเยอะที่สุดก็คือ Honda ไม่ว่าจะเป็น Civic Accord City Racespec เนี่ยจัดให้อยู่แล้วไปดูบูธอื่น โอเคครับ เรามาอยู่กันที่รถแบรนด์อังกฤษสักเล็กน้อยนะครับสำหรับ MG นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับ เราไปดูรถที่เขาเอามาโชว์ในงานด้วย บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ ทาง MG ครับสร้างเซอร์ไพรส์ให้เราด้วยการเปิดตัวนะครับอันนี้เป็นรถต้นแบบนะครับ ก็คือเป็นรุ่น MG Cyberster นะครับ เป็นรถสปอร์ต 2 ที่นั่งที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า 100% นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อสำหรับ MG ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนนะฮะ สร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดจริงๆ มาอยู่ในบูธที่เราคุ้นเคยแล้วก็เป็นบูธที่ทุกปีต้องมานั่นก็คือบูธ Porsche นะครับ ซึ่ง Porsche ในปีนี้นะครับก็ นี่เลยครับ ข้างหน้าเพื่อนๆอ่ะไปดูครับ Cayenne ครับผม มันไม่ใช่ Cayenne ธรรมดา มันเป็น Cayenne Turbo GT ครับผม เป็น Cayenne Turbo นั่นเอง ซึ่งเป็นรถที่แรงมากๆฮะ ใน body ของ Cayenne ครับ สีก็นี่เลยเป็นเพื่อนเป็นสี crayon บวกด้วยล้อขนาดใหญ่สีทอง 285 35 22 ล้อ 22 นิ้วครับผม เบรกเป็นคาร์บอนเซรามิก โอ้โห ดูไซส์ไอเตอร์
เบรก 10 pot ด้วยเฮีย
นี่แขนผม เพื่อนนี่แขนผม แล้วก็พอเป็นตัว Cayenne Turbo GT บอกเลยว่า โดนใจจริงๆ สวยสวยบอกเลยว่าสวยสุดๆ สเปคคร่าวๆของรถคันนี้ก็คือเครื่อง V8 Twin Turbo ครับผม แรงม้าอยู่ที่ 640 แรงม้ากันเพื่อนนะฮะ0ถึง100 3.3 วิ SUV 0ถึง100 3.3 วิ นี่ก็สวยวัตเตอร์ Taycan แฮชแบ็กซุปเปอร์คาร์ก็มาได้ว่ะ แน่นอนจริง
ว่าตัวนี้หน้าตาดูดีอยู่นะเฮีย
ฮะ
เหมาะสมกับเฮียครับ
เหมาะสมกับกูอีกแล้ว ขอเจ๊หน่อยเจ๊ครับ ถ้านี่หมดแล้วนะครับ ขอ Taycan GT หนึ่งคันฮะ จะไม่ขออะไรอีกแล้ว <laughs> ใช่เหรอวะ เจ๊เวลาไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้งได้เลยเนี่ยเห็นไหมเอาคันนี้เตอร์เธอมันจะถ่าย
เดี๋ยวนะเฮียหนึ่งสองสาม นะครับขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ต้องเห็นเป็นแฮชแบ็กเลย เดี๋ยวพี่ให้เหลี่ยม
หนึ่งสองเดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เจอเนื้อคู่อะสาวกรถแฮชแบ็ก โอ้โห นะฮะ RS4 ครับ ปกติเป็นคนชอบรถแฮชแบ็กอยู่แล้วเพื่อนๆแล้ว RS4 เนี่ยมันเป็นรถแฮชแบ็กที่แม่งแบบแรงม้ามันน่ะสะใจคนชอบความแรงมากๆ 450 แรงม้า เท่ากับ Porsche 911 เลย อันนี้ดีกว่านะ RS4 ดีกว่านะ
RS4 เลย RS6 โชว์ไปเลยอะ
โอเคครับเพื่อนๆเราอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz ครับ ซึ่งรถที่พี่ดีมจะพามาดูเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นรถในฝันของพี่ดีมอีกคันหนึ่งที่แคล้วคลาดกันตลอด แต่ตอนนี้มันมาในรูปแบบของ Facelift ครับผม CLS 53 Facelift ครับ ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนนะฮะ นี่เลยกระจังหน้าเป็นลักษณะของกระจังหน้า GT ครับ เป็นสีลมดำฮะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าเนี่ยจะมีรูปทรงที่เปลี่ยนไปโหดแล้วก็หล่อขึ้นไปอีก step หนึ่งปกติ CLS 53 เนี่ยหล่ออยู่แล้วฮะ มาด้วยระบบการขับขี่แบบ 4MATIC Plus นะครับ 4MATIC Plus เนี่ยต่างจาก 4MATIC ธรรมดาก็คือจะมีการทดแรงบิดแล้วก็ทดการขับเคลื่อนในจังหวะที่เราขับขี่ไปเนี่ยนะฮะ บางทีเวลาเรากดออกตัวไปแล้วในความเร็วระดับกลางหรือปลายเนี่ยนะฮะรถจะมีความอัจฉริยะที่จะเลือกระบบขับเคลื่อนให้กับล้อหลังมากกว่าล้อหน้ากี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณนั้นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพิ่งอ่านมานี่ ใส่เยอะล้อจะเป็นลักษณะล้อก้านซี่เป็นล้อตัวใหม่นะครับ
เฮียครับ
ซึ่งเอาว่ากันตรงๆ ผมว่าล้อตัวเก่าสวยกว่า ส่วนเบรกก็เหมือนเดิมครับนะเป็นเบรก4 pot ใหญ่ ใครไม่ชอบ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยรถ 435 แรงม้าเนี่ยเบรกแบบนี้ยังไม่พอก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบรก AMG 6 pot ครับ มีให้อัปเกรดอยู่นะฮะที่ร้านเรามีขายด้วย <laughs> ยางที่ให้มาจะเป็น Michelin Pilot Sport 4S ก็ถือว่าเป็นยางตัวท็อปสุดในตลาดตัวหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือยางเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนแต่ล้อฮะ หรือใครรู้สึกว่าเฮ้ยล้อ 20 มันยังเล็กไปล้อ 21 นิ้วเนี่ยที่ Respect ก็เคยจัดให้ลูกค้าไปหลายคันแล้ว โอเคมาบูธนี้ไม่มีอะไรมากพาไปดู CLS 53 อันอื่นเหรอ
เฮียครับ ยังมี EQR EQS อยู่เฮีย
EQS เหรอ ไม่ชอบอ่ะ เห็น CLS 53 แล้วไม่อยากดูอะไรแล้ว
Flashback.
ซึ่งเขาก็จะมีโมเดลตัวแรงของเขาในตัวถังนี้ก็คือเป็นรุ่น CLS 53 ซึ่งเป็นรถในฝันของใครหลายคน ซึ่งผมก็ชอบมากๆนะฮะ สักวันก็อาจจะ จัดมาครอบครองสักคันหนึ่งถ้ามีโอกาสนะฮะ เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วว่ารถรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบ พี่ดิมชอบมาก ๆ มันเป็นรถในฝันของพี่ดิมอีกคันหนึ่งที่แคล้วคลาดกันตลอด แต่ตอนนี้มันมาในรูปแบบของ วันนี้เราจะไปงาน Motor Expo 2021 กันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปกันมาแล้วใช่ไหมเตอร์
ใช่ครับ
วันนี้อยู่กับน้องเตอร์นะครับ ก็คือทีมงานที่ร้านนะครับ เป็นทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องเตอร์เป็นแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมเตอร์ Respect นะครับผม ตอนนี้ผมเป็นตากล้องแล้วก็เป็น editor ช่างภาพ แล้วก็ตอนนี้ช่วยขายของที่ร้านแล้ว
น้องเตอร์จะดูในส่วนของพวก body part รถยุโรปแล้วก็ของแต่งรถยุโรปนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น G20 G30 Mercedes-Benz ทุกรุ่นเลย ถ้าใครต้องการหรือสนใจชุดแต่งรถยุโรปรุ่นไหนก็ได้ ทักมาหาผมได้เลย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ไลน์ดีไว้ด้านล่างนี้เลย โอเคครับ
ใช่ 2022 เป็นต้นไปนะครับ ก็ Respect ก็จะทำพวก body part รถสปอร์ต รถยุโรปมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ Porsche Lambo Ferrari พวกท่อแต่งค่ายดังต่างๆไม่ว่าจะเป็น Capristo Akrapovic หรือจะเป็นแบรนด์ชั้นนำต่างๆ เราสามารถสั่งแล้วก็ ติดตั้งให้เพื่อนได้นะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ไป Motor Expo มาก็กะว่าจะไปดูเล่นๆนะเตอร์เนาะ
ใช่ครับ
ปกติเนี่ยรถรุ่นนี้มันสวยอยู่แล้ว โดยเฉพาะสายพ่อบ้านที่แบบอยากได้รถที่มีแรงม้าสูงๆ
ใช่ครับ
ขับสนุก แรงหน้ามันหล่ออยู่แล้วนะพี่ว่า
ใช่ครับ หน้าเดิมก็หล่ออยู่แล้ว
แล้วพอเปลี่ยนแบบ facelift ขึ้นมาเนี่ยคือบางคนว่าเฮ้ย facelift มันคืออะไร facelift กับ minor change ก็จะเหมือนกันนะครับ แค่เป็นภาษาเรียกของ Mercedes-Benz ก็จะเรียกว่า facelift เขาจะไม่เรียกว่า minor change
อ้าวอย่างนี้เฮียไปเปิดแล้วดิครับว่าเป็นรถรุ่นอะไร
ฮะ <laughs> ถ้าติดตามพี่ดิมอยู่นะ ก็น่าจะพอเดาออกว่าเป็นรถรุ่นอะไร พี่จะซื้อรถเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยบางคนบอกว่าพี่ดิมแม่งซื้อรถมาขายของ อันนี้แบบได้ยินบ่อย แต่ว่าจริง ๆ การที่จะซื้อรถแล้วมาขายของเนี่ยแม่ง ต้องบอกว่ามันไม่อะไรวะ ภาษาอังกฤษกูก็ไม่ได้เก่งด้วย ตอนนี้อะ เราอยู่บนนะฮะ BMW C3 G20 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ปกติแล้วพี่ดิมก็ใช้เกือบทุกวันนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็แต่งจนแทบไม่มีอะไรจะแต่งแล้ว ร้านเราเนี่ย แล้วก็รถที่ร้านเนี่ยจะไม่ได้แต่งแบบเปลี่ยนแม่งทุกอย่าง แต่เราจะเปลี่ยนเพื่อให้แบบสวยลงตัวใช้งานได้จริง การตกแต่งของ Style Racespec เนี่ยคือเราแบบอยากให้ภาพลักษณ์ของรถออกมาแบบสวยลงตัวเนี่ยแหละคือโจทย์ของการแต่งรถที่ Racespec นะครับ ซึ่งวันนี้ตอนแรกปกติแล้วเนี่ยคือจะไปแค่รอบเดียว แต่รอบนี้พิเศษครับ เราไปถูกสเปค รถคันนี้ <laughs> ก็เลยต้อง กลับไปยนโฉมมันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้ จะได้ไหมจะโดนไหมฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับผม ไปนะ โอเคเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่ในงาน Motor Expo 2021 นะฮะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ คนเยอะมากครับ มันหล่อจริงท่านผู้ชม <laughs> โดนเหรอวะวันนี้โดนวะเตอร์
ผมว่าต้องโดนแล้วแหละครับเฮียสภาพนี้
วันนี้กลับมาอีกรอบ เพราะว่ารถคันข้างหลังผมนี้ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับจาก Starflex นะครับซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้าน
ครับผม
ข้อมูลนะฮะเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเบนซ์ครับ
เดี๋ยว
คุณเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สุปกรณ์โชควิจิตรกุลเป็น Product Expert ของทาง Benz Starfax นะครับผม
ก่อนอื่นมาดูที่หน้ารถเลยคุณเบนซ์
ครับผม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ก็หลักๆนะครับโมเดลตัวนี้จะเป็นตัว facelift แล้วซึ่งหลักๆเลยที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือตัวชุดแต่งภายนอกนะครับผมที่จะเป็นดีไซน์ใหม่พร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นเหมือน ดีไซน์แบบ GT มาให้เลยนะครับผมอันนี้จะถ้าเป็นตัวก่อนโมเดล
ครับ
facelift เนี่ยมันจะเป็นแค่ขีด
เป็นตัวขีด
ใช่แต่อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นซี่ๆมาให้เลยจริงๆแล้วถ้าเป็น
เป็นสีดำ นะฮะ
พวก GT เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมสีโครเมียมเลยแต่ว่าตัวนี้มันจะถูกรมดำมาให้มันดูดุดันมากขึ้น
แม่อยากเห็นสีขาวจังเลย
อ๋อถ้ารถเข้าจริงๆอะครับอย่างเร็วสุดเนี่ยทางที่ทางเบนซ์
นะฮะแต่ ประมาณเมื่อไหร่เอ่ย
เขาแจ้งไว้ถ้าเร็วสุดนะครับถ้าทันก็คือปลายปีนี้
ครับ ปลายปีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมประมาณปลายเดือนเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็จะเริ่มส่งมอบประมาณต้นปีหน้าใช่ครับผม
ช้าก็มกรา อ๋อ โอเคก็ไม่นานนะครับ
ไม่นานไม่นานครับผม
โอเคครับส่วนกันชนหน้าก็เปลี่ยนเนาะ
ก็แบบใหม่เลยใช่อันนี้จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นจะดูคล้ายๆทรงพวกตระกูล63เลย
ฮะ ด้วย body CLS 53ผมเชื่อว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายดีอยู่แล้วใช่ไหมคุณเบนซ์
ใช่ ใช่ขายดีครับและอันนี้เสริมนิดนึงตัวนี้จะเป็นโมเดลสุดท้าย
ครับ
ที่เขาจะทำการผลิตเป็นโมเดล CLS
เพราะต่อไปก็จะเป็นรถไฟฟ้าหมดแล้ว
ก็คือต่อไปเนี่ยเขาจะมีแผนทำเป็นโมเดลอื่นมากกว่าครับผมคือรหัสตัว
อ๋อ
CLS เนี่ยจะหายไป
CLS จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว
จะไม่มีแล้วใช่ครับผม
ซึ่งด้านหน้าครับ แล้วเรื่องพวกระบบไฟเหมือนเดิมไหมฮะ
ไฟเหมือนเดิมครับเป็น Multi Beam LED ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง Mercedes-Benz นะครับผม
ก็จะเป็นพวกไฟอัจฉริยะที่สามารถหลบหลีกสายตา
เป็นไฟอัจฉริยะครับผม
เวลาอยู่ในที่มืดๆ ไม่มีแสงก็จะสว่างให้อัตโนมัติ
ใช่ การทำงานของเขาเนี่ยเขาก็จะแยกอิสระเลยต้องไปปรับอะไรเลยเดี๋ยวไฟเขาจัดการให้เอง
ครับ สีดำของ Mercedes-Benz ก็จะมีแบบ metallic อยู่ตรงนี้
ใช่มันจะทำให้ดูแบบว่าแบบ gloss นิดนึงครับผม
เรามาว่ากันถึงเครื่องยนต์นิดนึงครับ ให้คุณเบนซ์อธิบายนิดนึงแล้วกัน
อ่าครับ อ่าครับผมอย่างเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง3,000นะครับผมเป็นแถวเรียง6สูบ
ครับ ครับผม แล้วมาด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC
อ่าครับผม
และคำว่า plus กับ 4MATIC ธรรมดาต่างกันยังไงเอ่ย
ก็ 4MATIC เนี่ยปกติแล้วทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นการกระจายแรงที่แบบค่อนข้าง fix ไว้อยู่แล้วว่าขับข้างหน้า50ข้างหลัง50เป็นต้นแต่ตัว
ครับผม
plus ตัวเนี้ยเขาจะมีการแปรผันตามการใช้งานจริง
ก็คือทางระบบของรถรุ่นนี้เขาจะวิเคราะห์มาให้เราเลย
ใช่ถูกต้องครับผม
สุดยอดมากๆครับเพื่อนๆ ในส่วนต่อไปทางด้านท้ายมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับผม ก็หลักๆอย่างที่บอกก็มีชุดแต่งใช่ไหมครับด้านล่างเนี้ยก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบว่าดูสปอร์ต
นะฮะ อันนี้ดีไซน์ใหม่ใช่ไหมครับ diffuser หลัง
ใช่ครับผมใช่ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังครับผมไอ้ตัวนี้
ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่
ใช่ก็คือจะแบบมีการปรับให้มันยาวมากขึ้นสูงมากขึ้น
โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับคุณเบนซ์ครับ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งนู้นแล้วกันคุณเบนซ์
อ่าได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยใหม่นะครับผมในตัว facelift ที่ให้มาครับผมหลักๆเลยถ้าสังเกตนะครับผมจริงๆแล้วในรถพวกนี้ครับผมเขาจะไม่มีปุ่มเปลี่ยนโหมดมาให้นะครับยกเว้นจะเป็นรุ่นตัวพิเศษจริงๆอย่างพวกตระกูล45หรือไม่ก็เป็นพวก
มากสวยมาก อ่าฮะ อ๋อ ครับ
GT 63อะไรพวกนี้ครับผมเพราะว่าการที่มีปุ่มตรงนี้ครับมันทำให้เวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี้ยเปลี่ยนได้ง่ายแต่ภายในส่วนอื่นต่างๆเนี้ยก็จะคล้ายๆตัวเดิมเลยเขาก็ยังออกแบบมาให้ดูสปอร์ตด้วยลาย
ครับ อ่าฮะ
trim ที่แบบว่าดูเหมือนเป็นคาร์บอน
จริงๆไม่ใช่คาร์บอนใช่ไหมครับ
นะครับผม ใช่ครับเป็นแค่ลาย trim
อ๋อเป็นลาย trim
นะครับผม
ผมชอบหน้าจอที่มันแบบยาวไปเลยคร่าวๆประมาณนี้ครับเพราะว่ายังไงเนี่ยผมต้องแวะเข้าไปที่
ครับผม
Star Flag อีกครั้งเพื่อที่จะขอทดสอบรถนิดนึง
อ่าได้ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณเบนซ์มากๆนะฮะ
ครับผม
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะวันนี้มีพนักงานขายมาด้วยไหมครับ
มีครับผม
<laughs> เอาไหนๆก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวขอไปคุยกับพนักงานขายหน่อยฮะไปนะฮะ
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณไอรินเหรอฮะ
ไอรินค่ะ
ชื่ อน่ารักมากครับ คนขายหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เจอได้ที่ Star Flag วันนี้นะครับต้องมาถามขั้นตอนนิดนึงครับ
ค่ะ
ว่าขั้นตอนในการจองมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็ขั้นตอนในการจองของเราอะนะคะ ง่ายๆเลยก็มัดจำนะคะ50,000 บาท แล้วก็วันนี้เราก็จะใช้แค่เพียงสำเนาบัตรประชาชน
มัดจำ 50,000 บาท
เพื่อทำการ booking แล้วก็จะออกสัญญาให้ หลังจากนั้นเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ Finance นะคะ เก็บเอกสาร พอทราบผล Finance เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการนัดหมายเพื่อรับรถกัน แล้วก็สามารถเตรียมรถออกรถได้เลยค่ะ
ต้องเสียตังค์แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ต้องเสียแล้วล่ะค่ะมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ยังไงขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ อันนี้เขียนรอแล้ว
<laughs>
<laughs> เขียนรอแล้วอะ
ขออนุญาตเก็บเงินก่อนนะคะ
โอเค นะฮะเหลือจ่ายตังค์อย่างเดียว
<laughs>
โอเคครับเพื่อนๆนะฮะได้เสียตังค์แล้วก็เดี๋ยวรอรับชมกันว่า
ค่ะ
CLS 53 ตัว Facelift เนี่ยนะฮะวันที่พี่ดิมรับรถเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะมกราเนาะ คร่าวๆเลิกดีเช็คไว้แล้วนะฮะแต่เลิกเสียตังค์เนี่ยมาแน่นอนนะฮะโอเคยังไงขอบคุณ
<laughs> อ่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
คุณไอรีนอีกรอบครับโอเคไปเพื่อน